ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ได้เวลาไปสี่น้อยแล้วนะคะ กิจพี่ปกติ วี ไอ พี นะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ รอบที่ผ่านมานะ ได้สามตัวนะคะ นอยปกนะ วินหกตัวได้วินห้าตัวก็ได้สามตัวนะคะ แล้วก็นี่นะคะสามกับสี่มาหมดเลยนะคะ วี ไอ พี ก็มาหนึ่งสี่เน้นๆเลยนะคะ แล้วก็มาสี่ด้วยนะคะ อ่ะวินก็ได้เจาะก็ได้นะคะ วิ่งรูดก็ได้นะคะสำหรับ วี ไอ พี นะ แต่ว่าพิเศษอ่ะเขามาเด่นหนึ่งห้าเลยนะคะ แต่ถ้าใครวิ่งรูดนะคือจะไม่มานะคะ ทุกคนประมาณนี้เลยนะคะ นี่วินก็ไม่มาแต่เขามาตัวเด่นนะคะ เด่นหนึ่งห้านะ แล้วก็โอ้มือดำ มือเจอปากกานี่นะคะ กิจก็มาสามนะคะ มาหกสามเห็นไหมมาวินแต่ถ้าวิ่งรูดก็คือฟันสามก็คือได้อยู่แล้วนะคะ ประมาณนี้นะ อ่ะเอารอบต่อไปกันเลยนะคะ รอบต่อไปนะ เอา ปากกาดำอยู่ไหน อ่ะอันนี้วินหกใช่ไหมจะจะให้วินห้าตัวก็ได้แล้วก็วินสี่ตัวนะ วันนี้ไม่จับสามตัวให้เลยนะคะ ให้จับเองนะ วันนี้ไปสามกับสี่อีกแล้วนะคะทุกคน อืมนะคะ สามสี่นะสามสี่นะ เจาะไปเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้วินตัวไหนนะ ถ้าสามกับสี่ก็สามสองสามหกสามเก้าสี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดนะคะสามสองสามหกสามเก้าสี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ด สามสี่ในตัวของเขาเลยนะคะหนึ่งหกอย่าลืมหนึ่งเก้านะ จริงๆนะ สำคัญเด้อ สี่ห้านะคะสี่ห้าแล้วก็ สองหนึ่งอย่าลืมสองเจ็ดนะ เห็นไหมมีหกมีสองหกเขาจะมีสองหกก็ต้องมีเก้าสอง ศูนย์หนึ่งนะคะ อย่าลืมศูนย์เจ็ดนะคะ นี่คือสำคัญนะทุกคน เดี๋ยวจะเน้นให้ว่าตัวไหนนะ ศูนย์หกอยู่ตรงนี้ก็ต้องมีศูนย์เก้า วันนี้ไปเลยสามสี่ศูนย์ไปเลยนะทุกคนสามสี่ศูนย์นะคะ สามสี่ศูนย์ไป สามสองสามหกสามเก้าสี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ด นะคะ เอาลืมจับสามตัวให้เดี๋ยวจับสามตัวให้ก่อน เอ้ยไม่ใช่สิให้วินสี่ให้วินห้าตัวหนูขอโทษ สามสี่หนึ่งห้าศูนย์นะคะสำหรับ ห้าตัวนะสำหรับห้าตัวนะ นะคะประมาณนี้ วันนี้วันอังคารนะวันอังคารก็คือศูนย์กับสี่นะคะตัวเด่น ค่ะนี่เลยนะคะศูนย์สี่นะ ศูนย์กับสี่เด่นศูนย์กับสี่ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าสี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ด ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าสี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดนะคะ เน้นอะไรจ๊ะ นะคะประมาณนี้ อ่ะ นี่คือเน้นนะคะนี่คือเน้นนะ นะคะประมาณนี้ปากกาเหลืองก็คือเน้นเลยนะคะทุกคนวินสี่ตัวได้วินห้าตัวได้วินหกตัวได้นะคะแล้วก็อันนี้ใครชอบแบบไหนไปแบบนั้นนะคะชอบวิ่งรูดก็สามสองสามหกสามเก้าสี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดเลยนะคะอันนี้คือวินสี่นอยกิจพี่ปกติ วี ไอ พี ให้แล้วนะคะแล้วก็เด่นศูนย์กับสี่ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าสี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดเลยนะคะประมาณนี้นะคะสำหรับสี่นอยกิจพี่ปกติ วี ไอ พี นะคะประมาณนี้นะขอให้โชคดีนะคะให้เพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะทุกคนผิดถูกอย่าว่ากันเด้อ ขอให้โชคดีค่ะ